สวัสดี FC นะคะ ป้าเพิ่งว่างกับพี่น้องนะคะ ลูกสาวก็เพิ่งไปค่ะพี่น้องนะคะ ป้าก็เหนื่อยๆ ป้าก็เลยทำความสะอาดนิดนึงนะพี่น้อง ป้าก็เลยมาอัดเป็นคลิปว่า อ้าว มาบอกข่าวด่วนค่ะพี่น้อง ด่วนอะไรนะคะพี่น้องเนาะ ป้าก็เจ็บคอด้วยค่ะพี่น้อง เจ็บคออยู่นะคะ ข่าวด่วนอะไรบ่คะพี่น้องนะคะ น่าสงสัยบ่ว่านะคะ ในช่วงนี้นะคะ ตาขาวดีค่ะพี่น้องนะคะ ได้ไปสองสามมื้อเนี่ยนะ ไปทำอะไรนะคะ นี่ป้าก็สงสัยเด้ค่ะนะคะ ว่านะคะ หมาตัวหนึ่งเนี่ยค่ะพี่น้อง หมาที่รู้จักบุญคุณ ดูแลนะคะ เจ้าของนะคะ บ่เคยเนรคุณ แต่เจ้าของหมาเนรคุณ ไม่รู้จักรักษาหมานะคะพี่น้อง เข้าใจบ่ว่านี่คืออะไรเกิดขึ้นนะคะ พ่อใหญ่จิมจินะคะพี่น้องนะ ได้พาหมานะคะพี่น้องนะคะ แสนรู้ที่เคยปกป้องจำเลย 288 นะคะ เฝ้าดูตลอดนะพี่น้อง ผลสุดท้ายหมาป่วยค่ะพี่น้อง จำเลยไม่ได้สนใจเลยค่ะนะคะ บ่ได้สนใจหยังเลย บ่เบิ่งอาการหมาเลย มาเป็นตลอด ถ้าเกิดลุงจิมจินะคะ บ่ได้นะคะ สนใจ เขาให้ความรัก เขารักหมาจริงๆ นะ เขาเป็นคนที่ใจบุญที่เอาใจใส่ และดูแลหมาตัวนี้มาตลอดนะคะ เห็นบ่คะพี่น้อง เหตุผล ผลสุดท้ายนะคะ เขาเอาไปคลินิก ไปหาหมอ รู้บ่ว่าห่างไกลส่ำใด ต้องเอามาสี่กอค่ะพี่น้องนะคะ ไอ้สัตว์หมานะคะ เจ้าของหมา สัตว์เนรคุณเดรัจฉาน กูอยากวิเคราะห์ถามว่า หมาตัวนี้นะคะ มันเกิดเป็นโรคนะคะ หนองใน มันเหมือนเจ้าของมันเลยค่ะ นะ มีเนื้องอกบนควย พี่น้อง บัดนี้เป็นยังไงล่ะ ติดเชื้อ สงสัย บักสันดานหมา 288 นี่นะ แอบฉี่หมาบ่ค่ะ นะคะ หมาติดเชื้อ สมบ่หมามีอาการนะ ซึมนะพี่น้อง มาหลายเที่ยวแล้วนะคะ คราวนี้หนักเลยค่ะพี่น้อง คนนะที่รู้อาการความรักความสนใจจริงๆ เขารู้อาการว่าหมาเป็นจั่งใด ซึมเศร้านะพี่น้อง มีอาการเจ็บปวด ไปไสบ่ห่างนะ จิมจิเลยนะคะพี่น้อง ผลสุดท้ายคนที่ใกล้ชิดนะพี่น้อง เขารู้อาการนะ เขาจึงรีบพาไปหาหมอทันทีนะคะ ค่าพยาบาล ค่าหมอ ค่าผ่าตัดเนี่ยนะคะพี่น้อง บ่แม่นน้อยๆ เด้อนะคะ พวกสัตวแพทย์เนี่ย เกี่ยวกับพวกหมาพวกหยังนี่นะคะพี่น้อง แพงมากนะคะ สำหรับสัตว์เลี้ยงนะคะพี่น้อง นี่แหละค่ะ คอยดูนะว่าไอ้สัตว์หมาสองตัวผัวเมียเนี่ยนะคะ มันเนรคุณ มันจะเอาชีวิตหมาไว้ไหมนะ เชื่อไหมว่าค่าใช้จ่าย มันจะไม่จ่ายแม้แต่บาทเดียว มันจะปล่อยให้นะคะ จิมจิเฒ่าเป็นคนที่รับผิดชอบ นี่คือนะคะพี่น้อง สันดานเลว จิตใจนะคะ อำมหิตสถุนนะคะ ทำไมนะคะ หมาตัวของที่รักที่อารักขาอยู่ด้วยมาตลอด แต่ไม่เคยสนใจ นะคะ นี่แหละค่ะ เพราะอะไร ไอ้สัตว์หมานะคะ 288 มันก็เป็นโรคหนองใน สงสัยครับพี่น้อง สงสัยแอบฉี่หมานะคะ หรือยังไง หรืออีเถิก เถิกแอบฉี่หมาบ่ หมาติดเชื้อค่ะพี่น้องนะคะ แล้วจะไปว่าใครล่ะคะ พรรคนี้ เห็นบ่พี่น้อง บ่ได้สนใจเลย เห็นไหม ทำไมพวกมันถึงบอกว่ากูบ่มีนะฮะ ร่วมเพศกันกับอีเถิก สงสัยร่วมเพศกับหมาค่ะ เพราะคนสถุนนะ ต่ำช้า นิสัยนะคะ ชั่วชาติ หมายังดีกว่าตั้งเยอะนะคะพี่น้อง กูสงสัยได้นี่นะคะ เพราะว่าหมาไปติดเชื้อมาจากไหน อยู่ในนาดงเน่านะ จำเลยสองตัวนี้นะคะ ไม่พูดไม่จา ไม่ปิดไม่พูดเลยนะ สงสัยเครียดไปลงที่หมา แอบฉี่หมาบ่คะพี่น้อง กูถามแน่ นะคะ จนหมาติดเชื้อตอนนี้นะ ต้องเข้าโรงพยาบาลนะ โรงพยาบาลสัตว์นะคะพี่น้อง ต้องผ่าตัด ดูยอดนะคะ หมาจะต้องเอาไว้ที่คลินิกหมาเนี่ยนะคะ เป็นเวลานาน ค่าใช้จ่ายนะคะ ดูนะ ใครจะรับผิดชอบ บ่พ้นจิมจิเท่า เห็นบ่คะพี่น้อง นี่คือการกระทำของนะคะ จำเลย มันแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงที่เคยดูแลมันนะคะ เคยปกป้องมัน มันยังไม่ได้สนใจเลย แล้วคนมันจะเอาเหรอ บริวารอย่างพวกมึงเนี่ย ยูทูบเห็บหมาเนี่ยนะคะ อารักขาดูแลออกมาฟาดมัน ขนาดสัตว์เลี้ยงที่มีบุญคุณนะคะ ไล่กัดปกป้องเจ้านาย แต่มันยังไม่ได้สนใจเลยค่ะ ตายก็ตายโลด ภาษาหมาเกิดมาเป็นหมา นี่ไงคะ กูว่านะ เสียดายหมาตัวนี้มากนะ ให้สัตว์หมาตัวนั้นน่ะ 288 เนี่ย มึงตายแทนหมาได้ มึงคิดดูความที่ความรักความเอ็นดูนะคะ ความเมตตานะคะ คุณมีคุณธรรม เห็นไหมคะ ลุงจิ้มจิต้องพานะคะ หมาตัวนี้ไปรักษา คือแบบนั่งร้องไห้เลย คือแบบไม่ห่างไกลกอด ยิ่งกว่าลูก รักยิ่งกว่าลูก คิดดูสิ แต่เจ้าของหมา ไอสัตว์สารเลว ชั้นต่ำ คอยจะออกมาทำคอนเทนต์นะคะ ขอเงินขอทาน ไอสัตว์ดูนะ วันนี้มีการออกไปนะคะ เรียนรู้ในการชงกาแฟ ไอสัตว์หมา หมาไม่แดกนะคะ ก่อนที่มึงจะทำอะไรอ่ะ มึงดูหมามึงก่อนนะ ทำตัวให้มันดีก่อนนะ ที่มึงจะออกมานั่งขายกาแฟเนี่ย มึงจะใส่ยาอะไรลงไป มึงจะใส่น้ำขี้น้ำเยี่ยวน้ำเน่าอะไรลงไปอ่ะ ใครจะกล้ากิน จิตใจมันเลวทราม จิตใจอ่ะ มันไม่ได้มีความเมตตา ไม่ใช่ใจบุญสุนทาน มึงต้องนะรักษาหมาซะก่อนนะฮะ ที่จะคิดค้าขายไอ้สกปรกโสโครกนะฮะ จิตใจต่ำแล้ว ไอ้ขอทานนะ อยากรวยทางลัดนะ มึงคิดดูสิ ในการที่กูเห็นมึงเนี่ยนะคะ อยากเป็นพ่อค้านะ อยากอัพตัวเองขึ้นมา แต่สถุนชั้นต่ำ มึงไปไม่รอดหรอก นะ ดูดิ ขนาดไปเรียนรู้ทั้งวัน สมองหมาปัญญาควาย เรียนไม่จำถามแล้วถามอีก พอชงกาแฟมารสชาตินั้นจนเขาเนี่ยจนไม่มีหลอดจะใช้จนแก้วจะหมด จนคนที่เรียนสอนนี่จนเขาจะปวดหัว สมองไม่มีค่ะ มีแต่คำว่ากูจะขอทาน กูจะขอทาน นะคะ ชงออกมาแก้วไหนก็ไม่อร่อย แก้วไม่อร่อยนะคะ เขาส่ายหัว เขาตอบไม่กล้าตอบว่าไม่อร่อย อ้อ ก็ใช้ได้นะ ก็อร่อยนะ นั่นมันหมายถึงอะไรล่ะคะ ใช้ไม่ได้ มันไม่ได้มีรสชาติ หวานเค็ม เปรี้ยว ดูสิครับพี่น้อง คนแบบนี้สมองหมาปัญญาควายจะไปทำค้าขายอะไรได้ คนอย่างมึงน่ะ ไอ้กรรมกรก่อสร้าง ไอ้ขี้คุกขี้ตารางนะคะ มึงอะสมควรที่จะเป็นนะอาชีพอย่างที่มึงเนี่ยเป็นยามนะคะ มึงดูแลหมาเนี่ยนะคะ มึงหากินอยู่ได้กับหมา หมาพาไป มึงตาบอด หมาก็พามึงไป หมาตัวนี้เขาพามึงมาทางแสงสว่าง มึงอย่าลืมบุญคุณหมานะฮะ หมานี่เขาใจดี เขาไม่กัดไม่แหวงมึงนะ แต่ตัวมึงก็กัดหมา แหวงหมา ไอ้สารเลวนะ มึงทำอะไรก็ไม่ขึ้นนะ สองผัวเมียมึงช่างนรกสั่งมาเกิดนะฮะ เกลียดมึงมากอีสัตว์ ทั้งสองผัวเมียเนี่ยนะฮะ ดูสิ โครงการ 100 ล้านของมึงนี่ เกิดขึ้นมาเนี่ย จะเอาให้ทันนะคะ คิดดูสิว่าเงินไม่มีลงทุนนะคะ มีแต่ไปเรียกร้องขอทาน ไอสัตว์สะสมเงินมาเท่าไหร่นะ การที่เอาออกมาเนี่ยนะคะ เอามาสร้างนะคะ ลงทุนอ่ะ ให้กับตัวเองเนี่ย มันรู้สึกว่าเงินอ่ะเอามาจากไหนนะคะ เงินขอทานมานะ เงินบริจาคมา มึงเอาบริจาคทำบุญทำทานทะมั่ง ให้วัดให้วาสะมั่งนะคะ ล้างซวยล้างบาปนะคะ ล้างยังไงก็ไม่หมดหรอก แต่อย่างน้อยอ่ะ เงินมึงอ่ะ ขอมามึงอ้างว่ามึงเอาเงินไปทำบุญทำบุญ เนี่ย มึงเคยเอาเงินไปมอบให้วัดไหม บาทเดียวมึงไม่ให้อีควาย หาแดกกับคดีเนี่ย หาแดกจนรวย มึงก็ไม่เคยทำบุญให้น้อง อีสารเลวคนชั้นต่ำนะฮะ โคตรพ่อโคตรแม่มึงไม่เคยสั่งเคยสอน แม่งทั้งตระกูลมีแต่หาแดก ขอทานออนไลน์นะ ไม่มีหยุดไม่มีหย่อน ใส่ร้ายคนนั้นคนนี้ บอกว่านี่เห็นไหม สร้างภาพว่ากูเป็นคนดีในสังคม มีแต่สร้างความชั่วนะ มีแต่ความชั่วความเลวนะ ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน อีสัตว์หมาสารโลก กูเห็นนะสงสารหมาตัวนี้มากนะคะ มึงไปคิดดูสิ มึงสนใจหมาไหมนะฮะ ถ้ามึงไม่ให้กตัญญู มึงไม่รู้คุณไม่รักษาไม่ควักตังค์เนี่ย มึงอะนรกกินหัวมึงนะ มึงต้องใช้กรรมแทนหมาถ้าหมาเสียชีวิต อย่างดีนะจิ้มจิเนี่ยนะ แก่เฒ่าเนี่ยสายเปย์ เปทั้งคนเปทั้งหมา มึงคิดดูสินะ อีชาติชั่ว ชาติหมา โคตรพ่อโคตรแม่งไม่ตายกันกองกันเลยวะนะ ทำไมเกิดมาชาตินี้กูถึงเห็นพวกคนเลวๆ คนอย่างพวกมึงไอสัตว์นะคะ เออ มึงไปดูสินะคะ การที่คนที่เขามีใจรักใจบุญสุนทานน่ะ ไม่ใช่หมาเขาแท้ๆ เขาต้องรีบนะคะ รีบร้อนนะคะ ตีตนไว้ก่อนไข้ หมานะป่วยหนักนะพี่น้อง ยืนจนสั่น มึงคิดดูสิ ความใกล้ชิดนะคะ ความผูกพัน แต่ไอ้สารเลวอ่ะ 288 เนี่ย ไอ้จำเลยเนี่ย ไอ้ขี้คุกขี้ตะรางไม่ได้เคยสนใจเลย ใครจะเป็นจะตายช่างแม่มัน ขอให้กูมีเงินกูรวยนะคะ สร้างภาพเท่านั้น นี่ไงฮะ เนี่ย ขอฝากเอาไว้นะคะ ไอ้สัตว์ มึงกลับไปดูหมามึงด้วยนะคะ ก่อนที่มึงจะทำอะไรอ่ะ มึงต้องทำบุญให้กับหมาก่อน ทำความดีกับหมาก่อน มึงอย่าเนรคุณไอ้สัตว์นะคะ กูขอฝากมึงเอาไว้แค่นี้แหละค่ะพี่น้อง จะชอบกดไลค์กดแชร์นะคะ